สบายดีสบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องชานเนาะมื้อนี้ก็มาเกี่ยมบุญห่อข้าวนำกันทุกคนตอนนี้น้องรถกำลังซีลนตองเนาะ ห่อข้าวทางฝั่งลาวกะจะมีอยู่สองห่อข้าวเนาะห่อข้าวประดับดินกะแล้วไปแล้วเนาะมื้อนี้แม่นห่อข้าวสลากเด้อทุกคนเด้ออย่ามาเบิ่งแล้วกะติดตามพิถีชีวิตของน้องรถตอนที่อยู่ล้องชานนำกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นประเพณีลาวอยู่ทางชนบทหรือว่า อยู่ทางสปปลาวเขาเนาะคันว่าอยู่ทางในเมืองเพิ่นก็จะมีเฮ็ดให้ เฮ็ดขายเราก็สามารถไปซื้อเอาได้เลยอันนี้เราอยู่แถวชนบทหรือว่าทางบ้านนอกเขานี่จะแบบเฮ็ดเอาเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ย แล้วละป้าเหือ หน้าแดงมาเลยทุกคน ฮ้อนแห้งเด้ออัน อันนี้นะ ตัวนี้ตัวที่แล้ว ตองนี้เราจะเอาไปเฮ็ดขนมแหนบเนาะ ตัวนั้นเหลือแต่ว่าจะบ่เฮ็ดหมดดอกเพราะว่ามันหลายละ ก็สีแล้วนี่โอ้รถตองนี่มันฮ้อนขนาดเด้อทุกคนเด้อ เอาไปให้แม่น้องปานก่อน บ่ต้องเฮ็ดใหญ่หลายมันจึงได้หลายอัน
ห่อ เฮ็ดน้อยเออเฮ็ดน้อย
จึงแซ่บ ใหญ่ละกินบ่หมดละมันคือว่าอิ่มจังได๋บ่เนาะเบิ่งน้องลี่ห่อก่อน
เสียดาย
ห่อ skill ในการห่อนะคะทุกคน นี่ แล้ว ดูรูปร่างมันก็จะประมาณนี้เนาะ
สวยเหมือนคน
<laughs>
อันนี้น้อยยาว
เอาอันนี้ไปเฮ็ด
แต่คนตุ้ยเตี้ยอันนี้ข้าวต้มน้อยยาว
เอา เฮ็ดเป็นข้าวต้มแน่
เฮ็ดเออกันเดียวกันแต่ว่าเฮ็ดลักษณะห่าง
เออ
มัน ผู้เจ้าห่อนี่เขาตุ้ยเตี้ย
นี่เนาะ เดี๋ยวออกมาเบิ่งก่อน
ห่อข้าวต้มน้อยยาว
มันจะห่อได้สองแบบเนาะ แล้วแต่ผู้มักห่อจังใดก็ได้
ห่อแนวใดก็ได้
บ่น้อยแหละ เฮ็ดสองแบบเฮ็ดขนมแนบมันต้นแล้วก็ขนมแนบแป้งแป้งข้าวเต้าข้าวเต้ากับข้าวเหนียว
เจ้า เนาะ
อืม
อืม มีบางห่อคักขนาด
ต้องอยากสั้น อยากสั้นโพดตอง สั้นหน่อยหนึ่ง
อืม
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 นี่
อืม
ยาวให้เฮ็ดยาวสั้น
นี่ทุกคน จะมีอยู่สองแบบ อันนี้เป็นแม่แม่บางห่อยาวๆซะ นี่ ยาวๆอันนี้เป็นข้าวต้ม อยู่ฝั่งลาวเอิ้นข้าวต้มอันนี้ถ้าห่อเป็นจั่งซี้เอิ้นขนมอยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นหยังเนาะตัวนี้เนาะน่าจะเอิ้นเป็นแบบขนมบ่หรือว่าขนมเทียนเนาะบ่แน่ใจเนาะนี่ มีสองแบบ ในการห่อ โอ้หลายแบบเติบเลยเนาะ นี่จะแตกต่างกันเลยทุกคนตัวนี้เป็นไส้ตองยาวนี่ไส้ตองสั้น แต่ว่าตัวยาวนี่งามกว่า
ตัวนั้นเจาะ โถสั้นตัวยาว
นี่ อยู่เวียงแห้งแหลมแล้วก็น้อยๆซะ เฮ็ดให้ได้หลายอันเด้ อันนี้แห้งน้อยกว่านี้อีกตะเมาะตะแมะซะ
อืม
แล้วแล้ว อันนี้แม่นแม่บางห่อก็จะเป็นสีแปลกๆหน่อยนึงเนาะนี่ แปลกๆตา
แปลกๆ
<laughs> เอาแปลกสำหรับสันนี่ฉันไม่เคยเห็นแม่ฉันทำแบบนี้ ปกติเห็นแต่ตุยๆเตี้ยๆอันนี้มันสูงแหลมๆนี่
ที่ซากโทรศัพท์
เอออันนี้แม่ของแม่น้ำปานห่อลองลองจับขึ้นมึงดู นี่ จะแบบแตกต่างกันเนาะนี่เห็นบ่ ขนมแนบกับขนมอันนี้จะแตกต่างกัน
ขนมกับข้าวต้ม
อันนี้อยู่ลาวเอิ้นขนมแนบ อยู่ไทยเอิ้นขนมเทียนบ่เนาะคอมเมนต์ในเด้อ พี พี เอฟ ซี เด้อ ส่วนหลายจะอยู่ทางอ่าภาคอีสานเนาะเพิ่นเฮ็ดกัน นี่อันนี้ขนมต้ม ขนมต้มแนบ แม่บางก็กำลังห่ออยู่ น้องลี่ก็ห่อขนมแนบเบิ่งเอามาส่งดูห่อแล้วล่ะ ตุยๆเนาะตุยๆตันๆ
ตองมันบ่งามแล้วเฮ็ดแล่มบ่ได้อืม
มันเป็นน้ำตองไงเนาะลองเอาเทียบใส่กันไหมนี่ ถ้าตองตองงามๆยาวๆแล้วมันจะห่องามคันว่าตองสั้นแล้วมันจะห่อบ่งามเลยขึ้นกับตองอีกได้ทุกคน
ต้องแม่นตองงาม
การห่อนี่นะ
อืม
นี่เห็นบ่สลายเพิ่นจะมักห่อจังซี่ห่อขายนะมันจะงามแล้วก็เฮ็ดให้คนแบบอยากซื้อห่อแล้วแล้วจ้า เดี๋ยวทาเบิ่งว่ามันสุกมันสิเป็นจังไดทุกคนมันสิแซ่บบ่เนาะเอาไว้เอาไว้
<laughs> มื้ออื่นมากินข้าวเด้อข้าวสากเด้อ
มากินข้าวเด้อ
<laughs> ข้าวสากประเพณีลาว
ข้าวซากวะเอาละเอิ้นแต่ข้าวสลาก
เออ ข้าวสลากข้าวสากข้าวสลากอะไรห่อใหญ่
เออ อันเดียวกัน
ทุ่งให้ทุ่งนานำหน้าบ้านหน้าซ่อง
มันแตกต่างกันบ่สองห่อข้าวนี่
เออ เห็นต่างแหละเธอแล้วเข้าประดับดิน
อืม
เท่านี้ข้าวสลากข้าวสากเขาเอ่ย <laughs>
โอ้นี่แน่
หนึ่งเดี๋ยวทาเบิ่งเด้อทุกคนบัดมันสุกมาสิเป็นรสชาติจังไดเนาะนึ่งใส่ซึ้ง
สัตว์แซ่บ
แล้ว นี่ สุกแล้วทุกคน เดี๋ยวมาสิบเบิ่งขนมนะอันนี้นะเดี๋ยวสิเอาอันนี้ไปซิมเบิ่งเนาะว่ามันเป็นเยี่ยงใดนะคะ ทุกคน นี่ นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอันนี้ห้องแม่บางห่ออันนี้ก็ห้องน้องลี่ห่ออันนี้ห้องแม่น้องป่านห่อมีสามสไตล์ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งตัวนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นขนม ขนมแนบอ๋อตัวนี้แม่นอันนั้น ตัวนี้เป็นแป้งค่ะ ใครมาอยากให้มันแซ่บแท้ๆนะเฮ็ดในมันแซ่บๆเด้อนี่โอ้เหนียวขนาด
ที่รับไปชื่อมันก็เออชื่อแล้วอันนี้
ป้าเหนียวขนาดใส่แป้งข้าวเหนียวไล่แล้วมันเหนียวอ่ะแม่ใส่แป้งอันเดอไล่ก่อนแป้งอันนั้น
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเจ้าน้อยโพด
แป้งข้าวเหนียวหลาย
โอ้ยสแป้งข้าวเจ้ามันว่ามันเย็นเลยจะแข็งไหมอะ
ใส่แป้งข้าวเหนียวไล่ก่อนข้าวเจ้าเป็นบอกขนมอันนี้อ่าอืม
อืม
เฮาก็เอาเข้าเอา
อืม
มันต้นเอา
ในมันเอาใส่เลยอย่างที่บอกค่ะต้องได้เกี่ยว
ข้าว
มาพัดก็
อืมมันพัดมันหอม
หอมมันก็ที่
หอมมันหอมมะพร้าวแล้วอีพ่อกันอย่างว่าพัดก้นมันหอมอืมอร่อยอยู่นะ กินตอนห่อนี่แหละแซ่บ อันนี้ห่อครั้งห่ออันยัง ในอันนี้เป็น มันต้นนะคะทุกคน
กดเงินบ่ได้บ่
พี่ๆเคยเอามากินบ่เคยเอามาเฮ็ดกินบ่อันนี้เป็นแหนมมันต้นนี่อันนี้จะเป็น
ไปซื้อ
ข้าวต้ม
มา
อืม
ดอกปีโดขนมนั่นมันสนุก
อันนี้บ้านน้อยเดียวนึง
เพื่อจะกิน บ้านหลายไขมันขึ้น
เป็นยังไง
กินมันแห้งขึ้นดี
บ่มักปานใดพวกขนม
อืมพูดกัน
บ่มัก
ห่อข้าวสลากบ้านเฮาเนาะกาเกียมเฮ็ดทองอยู่ห้องกินมื้อนี้เฮือนเฮาเฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดมกเฮ็ดอบแล้วก็ต้มเครื่องในเนาะก็จะมีประมาณนี้บางทีก็ จะเฮ็ดอ่า บางทีก็จะเฮ็ดอันไหนนะ เฮ็ดน้ำหวานหน่อยนึงเนาะ พอกำลังอัน อ้อยต่ออยู่ มีแต่มื้ออื่นเด้อทุกคนเด้อมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อใส่บาตรหยาดน้ำเนาะเป็นประเพณีลาวอยู่ทางชนบทแล้วก็อยู่ทางสปปลาวแต่ว่าอยู่ทางบ้านนอกเขาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะเพิ่นบ่ค่อยจะได้ไปซื้อมีแต่เฮ็ดเองแล้วก็แบบ วัตถุดิบของของเฮาเองมีแต่อันใดเฮาบ่มีเฮาจึงไปซื้อแต่ว่าอยู่เวียงหัน อ่าดีอย่างหนึงเพิ่นเฮ็ดขายแล้วก็มีคนไปซื้อมันก็สะดวกสบายเนาะ พอกำลังอ้อยโต นี่ มันกินซีนอยู่เถิงอะไรทุกคน กัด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  กัดจังซี่แล้วเช็ดจังเด้อ
เออให้มัน
ให้มันบินไปแล้วย่างมันนำก้นมัน
ไปหู เออให้มันฮู้คะแนนมันไป
โอ้โดนบ่สิซอกเจอ
เกินแต่สองมือแล้ว
กำลังกัดกินซีนอยู่เนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เด้อบรรยากาศบ้านเฮาอยู่ที่ลองซานเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นประมาณแบบนี้แหละอาจจะแตกต่างอยู่ทางเวียงจันทน์นิดนึงเนาะทุกคนเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องรถน้องลีเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าได้อบ๊ายบาย